กำแพงสูงบวกอภูผาตรงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปดันไปดันไปดันไป เอ้ยที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ
ลามองเยอะ
ขึ้นไปได้สุดมากเลยนะครับ โอ้ยสุดยอดเลยก็โจข้อสูดีเหลือเกินนะครับ เนียนมากๆเลยนะครับโอ้ย
รูปร่างแบบนี้
สุดยอด สุดยอดมากๆ
หมอ ข้ออะไรดีแค่หมอเด้อ
สุดยอดเหลือเกิน
ผ่านเขาอยู่กู
เขาดูอยู่นะครับตอนนี้ พินได้สูงมากๆกำแพงสูง
เขาอยู่นะครับ เขามองกระดอก
เขานาดันน้อยๆครับ อ่ะรอลุ้นกันต่อไปสูงวันนี้มันกสิพานด้วยครับยี่ ยี่สิบสามสิบเองครับอ่ะ อ่ะรอลุ้นกันไปครับ เบื้องต้นหางดีครับแก้ว
แต่ยังบอกคือว่าคือครับสุขภาพ
เป็นเป็นรูปเห็นถนัดนะครับผมควันจางออกแล้วเห็นตัวใหญ่นะครับอ่ะรอลุ้นกันไปนะครับ
ไปแลนไปบนมาสิกำลังย่างอยู่ในนั้น
อ่ะ
ขอบคุณของมันหอดคืน
อ่ะ
ได้ลงพอดี นาฬิกา เดินไป
โอ้นะครับอ่ะรอลุ้นกันต่อไปครับข้อดีคือเลขมันบ่สูงนะครับ
เอ๊ะมันกลับไปก็ได้เฮ้
<laughs> ไอ้รอด ดันกระดันเท่านะ รูปลักษณ์แบบนี้เบารุนแรงแล้วนะครับผม อ่ารอเวลาจริงรอแล้วครับผม เบาแล้วครับ สามร้อย สามร้อยผ่านไปแล้วนะครับ พอแดฟันธงไปทีเลขสามร้อยห้าสิบไปหาสามร้อยหกสิบครับบานจ้วยเลยนะครับบางนี้นะครับผมกำแพงสูงครับ สามร้อยสามสิบผ่านไป ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับตอนนี้ ตามลงมา ตึง สามร้อยหกสิบห้าคะแนน กำแพงสูงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ